โอ้โหจ่าเอ็มมานะครับ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับนายโพธินะครับ
ดีครับผม
ได้ยินเสียงเนี่ยตีห้านะครับ
เป็นยังไงบ้าง
นายโพตื่นเช้ามาก ผมไม่ได้มาสองอาทิตย์แล้ว
เออนั่นแหละว่าจะถามว่าหายไปไหน <laughs> โอ้ยว่างเลยเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้มาเนาะ
ติดงานครับ ใช่ครับ ครับ งานเยอะเลย
อืม
หมูโจก็ออกยาวเลย
เป็นนะ
ไปหนองคายยาว
โอ้ภารกิจ
ชายแดน ครับ
ภารกิจยาว
น่าจะสามเดือนหรือหกเดือนนี่แหละ
โอ้โหแล้วทำอะไรทีเนี้ยไม่ได้ลง YouTube เลยเหรอ
เขาคงถ่ายชีวิต
ปกติทั่วไป
อ่า ชีวิตอัปเดตให้ เอฟ ซี ดู
อืม
การทำงาน
วันนี้ก็เลยว่างก็เลยมา
ครับ
โอ้โหจ่าเอ็มมานะ เอฟ ซีซึ่งมันเออเราก็แปลกใจอยู่ว่าหายไปไหน
ตาชาญมานะ ติดงานนะครับ
หายไปนาน
ติดงานตาสวัสดีครับ
ตามดีกว่า
ครับ
ตามมาแล้ว
เขาดูหุ่นแล้วก็รู้ว่าเป็นใคร
โอ้โห
โน่นจำได้ตรงโน้น
ดูเห็นดูมาแต่ไกลเลยพี่ชัยสวัสดีครับ กวนตาชาญนะไปกวนตาชาญครับ
โอ้ยังตื่นไหวอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่
วัคซีนทำอะไรไม่ได้ วัคซีนทำอะไรพี่ชัยไม่ได้ครับ
เออวัคซีนไม่สามารถทำทำอะไรเขาได้เลยคนนี้
<laughs> บรรยากาศเช้าๆนะครับ
ว่า จะพาไปภาคเหนืออยากได้ไปตามมาเด้อเขาว่า เขาบอกป้าแตน อ๋อ ป้าแตน ฝากพ่อฝากพ่อหน่อยเด้อ เออจะไปภาคเหนือจ้ะ ถ้าอยากได้ก็ไปตามมาเลยเขาว่า
เอ้าสิไปเที่ยววะ
ไม่เมื่อคืนป้าแตนฝากรถผิด
ฮะ
ฝากรถตามมาก่อน
อ๋อตาตากลับก่อนเนาะ
กลับก่อน
เอ็มตามไปตอนทุ่มหนึ่ง
เหรอ
ไม่เจอตาแล้ว
ไม่เจอแล้ว ตามไปภาคเหนือแล้ว
ไปไหนภาคเหนือ
เอ้า ก็ป้าแตนฝากไว้ภาคเหนือเมื่อคืน ก็คนขึ้นรถคนคนภาคเหนือนะ
อ๋อ
เชียงใหม่เชียงรายเนาะ
อ๋อมากับคนเชียงราย
ใช่ เขามาส่งถึงที
อ๋อ่
พูดเล่นเฉยๆ
นี่นะครับอาจารย์ก็เล่นมุกแต่เช้านะครับ
ใช่นะไม่เล่นมุก
ยังหล่อเหมือนเดิม
เมื่อเมื่อคืนไม่ไม่รอหมดแล้วหมดแล้ว
ยังหล่อเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิมนะครับตาชาญ
<laughs>
สาวเล็กสาวใหญ่
เพราะคนก็คนเก่าเนาะคนก็คนเดิมเนาะ
สาวเล็กสาวใหญ่ชอบเข้ามาแซวในไลฟ์สดนะครับตาชาญเนี่ย
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์ทั้งวันเมื่อวานเนี่ย
อืมเน็ตไม่มี
วัน ไม่มีเน็ตแล้วก็ลงคลิปก็ไม่ได้ เราไปในในที่ไม่ไม่มีเน็ตไม่มีอะไรไม่มีก็ไม่ได้ไลฟ์
ครับ มาแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าที่กกอกนะครับ
เช้า
อากาศเริ่มเย็นแล้วนะตา
เย็นแล้วเย็นแต่เมื่อวานแล้ว
อืมมารอบนี้ดูหนาวหนาวนะ
ใช่หนาว
ตาเอ็มมาอยู่ดอนยังไม่เท่าไหร่นะ
อุดรยังไม่หนาวอ่ะอืม
ครับ
วันนั้น เอฟ ซี บอกว่าถามหาจ่าเอ็มจ่าเอ็มไม่อยู่แล้วจ่าเอ็มก็อยู่อุดรบอกว่า
<laughs> เอานี่ไลฟ์สดวะ
ในไลฟ์สด
อืม นี่ครับพ่อฟื้น
ไม่รู้ว่าไปพูดอะไรให้เขาถามหา
พ่อฟื้นตักบาตร
พระไปตรงไหนก็ไปยืนใส่บาตรกับเขาเนาะ หาดำแล้ว
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ก็รับพรเสร็จ ใส่บาตรเสร็จรับพร
พอดีเป๊ะเลยบอกมือนี้
ได้
บ่ขาดบ่เกิน
ได้ปนปลาใส่บาตร
อาจิมนะครับ
ใครอยู่เชียงราย
ขึ้นมากับคนเชียงรายด้วยเมื่อคืนนี่
เชียงรายเชียงรายที่ตามมามาเมื่อคืนนี้
อ๋
มากับคนเชียงรายนะ
นะ
อ
ที่เขามาส่งตาติดกับพม่านะ
อ๋อพอถึง
ที่อำเภอเขาอยู่นะ
ไอ้สาวสวยกกอกอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
แหมเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
จันหอมบ่
ไม่ ทับทีมชาแนล
เพราะ นั่นแหละเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่
เอ้าบ่
เปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
รถคันสีดำๆอ่ะ
ใช่แล้วคนคันนั้นแหละคันนั้นแหละ
อ๋อเขาเขาพูดภาษาเหนือให้ตาฟังบ่
พูด นะ
เจ้าเจ้าติเนี่ย
เจ้าชอบมาก
อืม
ชอบอะไร
ชอบมาก
ชอบเสียงพูด
อ๋อ
คำพูดนะ
อาจารย์บอกชอบ
ชอบคำพูด
อาจารย์บอกชอบ
เจ้าเจ้าเนี่ยชอบมาก
ฝากไปถึงสาวเหนือนะครับตาชาญบอกชอบมากนะครับชอบเสียงนะครับ
เนาะ ชอบเสียงนะครับ
อย่าพูดดังนะ
อย่าพูดดังเด้อ
อย่าพูดดัง
อย่าพูดดังเด้อ
เอาไปแล้วพระไปแล้วนั่นไปหาขี่รถ
ไปก็ไปเลย
ฮะ
ถ้าไปก็ไปเลยของอยู่ในตะกร้าแล้ว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
อ้าวมาสร้างว่าแท้
ตาชาญตาม
เลยก่อน
ตาเอ่อตาบอกว่าปื๊ดเดียวถึงเลย
ใช่
ตามีรถ
ถึงเลย
รถแรงรถแรง
แหมดดีใจกับโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วย
อืม
ของใครได้เครื่องใหม่
นี่ไง
โอ้ใจเอ็ม
อุ้ยซื้อนานแล้ว
อืม เฮ้ยผมเพิ่งเห็นเครื่องเนี้ย
<laughs>
ไม่นาน เพิ่งเห็น นะ ปกติจะใช้รุ่นเดียวกับเรานี่แหละ
อ๋อ
เมื่อวาน
ดาวใหม่ดาวใหม่
ได้ไหมเหรอ
เมื่อวานเจอเขาชม ตาตกใจมองหาใครข้างหลัง
ใครชมใครตา
คน
เอฟ ซีป่ะ
ญาติพี่น้องเดียวกันตาชาญทำไมไม่แก่
อ๋อ อืม
อ้าวเอ้ามีแต่คนว่าอย่างนี้เลย
อุ้ยคนรอเนาะเฮงนี้
อืม ดูในโทรศัพท์ในทีวีทำไมแก่ทำไมเหี่ยวทำไมแห้ง
อืม
โอ้ยมองหา
ผมผมก็ว่าตาชาญไม่เกี่ยเลย
อย่า อย่ารออย่าล่อตาเลยว่ะ
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวตาก็หลงตัว
ตาจริงๆอายุอายุเท่าไหร่นะตาเนี่ย
อายุก็ไม่อยากจะพูด
เป็นตัวเลขเป็นเพียงตัวเลข
เกินร้อยเกินเกินครึ่ง
เกิน
ใกล้จะเข้าเจ็ดสิบแล้ว
จะเข้าเจ็ดสิบแล้ว
ใช่
ยังหนุ่มยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย
อีกปีกว่า ปีกว่าก็เจ็ดสิบแล้ว
อืมไม่น่าเชื่อนะครับยังหล่อเหมือนเดิม
เจ็ดสิบ
อย่า นี่ นี่แหละเนาะ
อีย่องเราหลายเดี๋ยวเราลอยเออ
เออ ไปเด้อ
เอฟ ซี เขา เอฟซี
รถ
ชมนะ
รถยกล้อดิ
เอฟ ซีเขาไปแซวในไลฟ์สดตลอดว่าตาชาญหล่อนะครับ
เดี๋ยวยกล้อโชว์เลย
<laughs> ต้นหักมาแล้วนะครับ จะหนาวหนาวหน่อยวันนี้
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศไอ้ดำนี่ก็เดินตามผมไปต่ออยู่เลยพี่น้อง
อากาศเย็นเนาะแต่ว่าหมอกไม่ค่อยมีนะครับ เช้าเช้านี้เดี๋ยว ให้ดูรอบๆนะครับ
เร็วเร็วมานี่เร็ว ดำเข้ามาเข้ามา
อากาศถือว่าเย็นในระดับหนึ่งแต่ว่าหมอกยังไม่มี นี่ครับ หน้าบ้านก็จัดเป็นสวนรับลมหนาวนะครับ จัดสวนดอกไม้นะครับลุงพล
บรรยากาศดีนะครับวันนี้
แม่ครูมานะครับ
สวัสดีค่ะทำอะไรยาวนะ รู้จักกันนะเรานะ
อาศัยเนี่ย
มาตรงนี้นะมาตรงนี้นะ
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ